วันนี้ก็เป็นวันโกนเนาะ พรุ่งนี้ก็วันพระขึ้นแปดค่ำ เดือนหก ไก่เดือนห้าเข้าเดือนหก เดือนหกวันวิสาขบูชา วิสาขบูชาวันที่พุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ที่เอานำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มาร้อยเรียงให้เราได้ศึกษาได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ให้เราเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พรหมวิหารสี่พรหมมีจิตใจ อย่างพรหม พุทธเจ้าถึงว่าจิตดั้งเดิมของเราเป็นจิตพุทธกาย จิตภูตกาย จิตพรหมกาย จิตธรรมกาย จิตมีสี่ชื่อด้วยกัน แต่ที่จะเข้าถึงจิต บริสุทธิ์จิตผ่องใสมันต้องด้วยธรรมด้วยวินัย ด้วยการประพฤติปฏิบัติ ด้วยการเจริญศีลสมาธิปัญญา ภาวนาให้ถึงความหลุดพ้น ศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขาเนี่ย พอเรามีศีลอยู่แล้ว เราก็จะพยายาม ให้ทาน สมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาปฏิบัติกาย กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม เพราะว่าการสร้างคุณงามความดีแล้วไม่ออกจาก กายจากวาจาออกจากใจ ถ้าจิตใจเรามีความเชื่อในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เชื่อในพระพุทธเจ้า ทั้งหลายเราก็จะหมั่นสร้างสมสั่งสมบุญกุศลไปเรื่อย เหมือนเรามีชีวิตเหมือนวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง หมดไปทุกวันทุกวัน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็เหมือนชาติหนึ่ง ชาติหนึ่งเดียวก็หมดไปแล้ววันหนึ่ง ไม่นานมีมืดมีสว่าง มีเกิดมีดับ มีขาวมีดำ มีเกิดมีตาย เป็นของคู่กันของคู่โลก โลกเราก็ เป็นโลกแห่งความทุกข์ ทุกข์แห่งอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ความทุกข์นี่มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงให้เราได้ รู้จักและมาเรียนรู้ทุกข์ มาเห็นทุกข์ ทุกข์กำหนดรู้ รู้ว่าสิ่งนี้เราควรละ ละสมุทัยนั่นเอง ละสมุทัยไม่ให้เกิดก่อทุกข์ไปเรื่อยๆ สร้างเหตุ เหตุอะไร เหตุสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม สัมเห็นทุกข์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พอพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอะไรมากนะ ท่านสอน เรื่องทุกข์เนี่ยนะ ทุกข์เรื่องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่คนเราต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เพราะการทน อดทนอดกลั้น ต่อผัสสะอารมณ์ต่อสิ่งมากระทบกระทั่ง การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้กินก็เป็นทุกข์ หิวมากก็เป็นทุกข์ ไม่ขับไม่ถ่ายก็เป็นทุกข์ พอพุทธเจ้าท่านหนึ่งสอน ทุกข์ให้เรากำหนดรู้เราไม่ไป พรากออกหรือว่าเรานั้นออกแต่ให้กำหนดรู้รู้ว่าสิ่งที่อดทนอดกลั้นเราต้องมีขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยบ่มีสิบบ่มีห้าห้าห้าสุดท้ายข้างบน ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะ เนี่ยอันนี้เป็นเบื้องต้น ท้ายที่สุดมันมันต้องมีอุเบกขาเป็นที่สุดพุทธเจ้าถึงให้เราเจริญ พรหมวิหารสีให้เต็มที่เต็มกำลังเพราะว่าเมตตาต่อตัวเองเมตตาต่อผู้อื่น ความปรารถนาอยากให้คนอื่นไม่ได้เบียดเบียน กันซึ่งกันและกันมันจะเป็นผู้ที่มี สติมีสมาธิมีปัญญาเข้าสู่วิชาความวิมุตติความหลุดพ้นได้ ถ้าเราไม่ถึงความวิชาความวิมุตติความหลุดพ้นไม่ได้มันก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน พอมนุษย์มันก็มีสองอย่างสามอย่างที่มนุษย์ เดรัจฉานโนมนุษย์สเปโตมนุษย์ติรัจฉานโนมนุษย์ มนุษย์ที่เกิดเป็นเดรัจฉานมนุษย์ที่เป็นเปรต มนุษย์ที่เป็นอสุรกายเนี่ยนะมนุษย์ที่เป็นคนละคะละคนไปทั้งดีทั้งไม่ดีเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้ว่าคนเรามันมีทุกอย่าง บางทีจิตใจดีก็คิดเหมือนพรหม อยากถือพรหมจรรย์ตลอดไปบางทีคิดไม่ดีก็ คิดเหมือนเทวดาก็อยากทำบุญทำกุศลทำบารมีไปเรื่อยนะ เนี่ยบางคนคิดแบบเทวดาบางคนคิดแบบมนุษย์สร้าง ศีลให้เกิดขึ้น ศีลศีลห้ากรรมบทสิบเนี่ยคือว่าอยากเกิดเป็นมนุษย์ ต้องมีศีลห้ากรรมบทสิบถึงเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าไม่เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่มีศีลห้าไม่มีกรรมบทสิบเนี่ยถึงไม่เกิดเป็นมนุษย์ฉะนั้น เราต้องหมั่นรักษามนุษย์สมบัติให้เต็มที่เต็มกำลังเพราะการเกิดทุกคราว เป็นสิ่งที่ยาก พระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกกิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยากลำบากกว่าจะได้เกิดมา เหมือนเต่าตาบอดอยู่ในห้วงทะเลมหาสมุทรมันจะมีห่วงอันหนึ่ง ห่วงอันหนึ่งร้อยปีเต่าก็จะผุดออกมา กลางทะเลมันเต่าตาบอดจะมา สวมกับห่วงนั้นได้ก็เป็นสิ่งที่ยากเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก เหมือนเขาวัวมีสองเขา แต่ขนเขามีมากมายเท่าไหร่มันต้องคิดดูนะ พอการเกิดสัตว์เดรัจฉานเป็นยากต้องมาเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น พระพุทธเจ้าท่านเล็งเห็นโทษแห่งกามโลก รูปโลกอรูปโลกการเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ท่านถึงบอกว่า นัตถิสันติ นัตถิสันติ ปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีสงบระงับในการไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพราะว่าคนเราการเจริญเมตตาภาวนาการสวดมนต์การแผ่เมตตา การอนุโมทนาต่อผู้ที่บริสุทธิ์แล้วผู้ที่เข้าสู่ศีลสู่สมาธิสู่ปัญญาสู่วิชาสู่วิมุตติเนี่ยนะผู้ที่ ทำให้จิตใจตั้งมั่นจิตใจเป็นบริสุทธิ์จริงๆเราก็หมั่นโมทนากับบุญกับกุศลที่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านบำเพ็ญ จนเข้าถึงความบริสุทธิ์เข้าถึงนิพพานอันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ยกไว้ทิศเบื้องบนสูงสุด ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้าคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพ่อแม่ของเราทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวาคือว่าครูบาอาจารย์ของเราที่ดึงให้เราไปทางดี ดึงให้เราเกิดความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาในทิศเบื้องขวาทิศเบื้องซ้ายคือกัลยาณมิตรที่ดี ที่สามารถดึงให้เราไปสู่ศีลสู่สมาธิสู่ปัญญาเนี่ย ทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยาของเราที่หนุนนำให้เราได้มีโอกาสมา มาสวดมนต์มาสร้างคุณงามความดีมาสร้างบุญสร้างกุศลต่อบุญกุศลไปเรื่อยเนี่ยทิศเบื้องหลังทิศเบื้องล่างก็คือคนใช้ของเราเนี่ยเนี่ยหกทิศพุทธเจ้า ให้เรารู้จักทิศทั้งหก รู้จักอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย อันนี้คือว่าอายตนะภายใน ผัสสะภายนอกก็มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีโผฏฐัพพะมีธรรมลมเราต้องแยกให้ออกถ้าเราแยกไม่ออกเราก็ติดภายนอก พอติดภายนอกมันก็ติดภายใน มันก็ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่มาสั่งสมสร้างสมศรัทธาให้เกิดขึ้นในการสวดมนต์พุทธธรรมสังฆะเนี่ย ผู้ที่บริสุทธิ์บทจดจาก กิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีเข้าสู่วิมุตติท่านถึงมีปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรแก่สมณเพศสมณวัยเจ้าของ อันนี้พระสงฆ์ถึงมีคุณสิบสี่ คุณพระธรรมมีสามสิบแปด คุณพระธรรมมีสามสิบแปดประการ ตั้งแต่สวาไปถึงติเนี่ยในสามสิบแปดคุณพระพุทธเจ้ามีห้าสิบหก ตั้งแต่ อิติปิโสไปถึงติเนี่ยคุณพระพุทธเจ้ามีห้าสิบหกรวมกันเป็นร้อยแปดพอดีคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่รวมเป็นหนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งนะ ฉะนั้นพุทธเจ้าเลยให้เรามันสร้างสมสั่งสมทานศีลเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา สร้างจิตใจของเราให้มีความบริสุทธิ์เพ่งพิจารณาพิจารณาว่ากายสังขาร ของเราเป็นสิ่งที่ น่าเบื่อหรือเปล่าเป็นสิ่งที่น่ายึดหรือเปล่าสิ่งที่เป็นน่าโชว์น่า ผูกพันหรือเปล่าถ้าเราเห็นเป็นซากศพเป็นของเน่าของเปื่อยเราก็เอาร่างกายนี้มาสร้างคุณงามความดีเจริญศีลเจริญสมาธิเจริญภาวนาไปเรื่อยเรื่อยๆมันจะได้เห็นโทษเห็นภัยของสังขารร่างกายนี้เพราะความยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายของเรานี้นะเพราะยึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อยไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ เหมือนพุทธเจ้าถึงตรัสบอกพาลาฮาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาราหาโรจะบุคโรบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไปพาลานังนางดุขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก พาลานิเคปนังสุขังการสลัดของหนัก ทิ้งลงเสียเป็นความสุขเนี่ย นิขิปิตวาครุงครังพระอริยเจ้า สลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังพลังอนานิยะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมุลลังกันหังอภยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชาโตปรินิพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเนี่ยเข้าถึงความเป็นอนัตตานั่นเอง ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเข้าถึงอนัตตาธาตุอนัตตาธรรม สิ่งที่เป็นจิตแท้ดั้งเดิมเนี่ยพุทธเจ้าท่านเราให้เห็นอนิจจัง ไตรรัตนญาณ ถ้าเราเห็นอนิจจังเที่ยงแท้จริงๆด้วยจิตใจที่เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเราก็จะเบื่อ จะหน่ายจะคลายกำหนัดในสังขารในร่างกายของเรานี้แหละ พอไม่เบื่อหน่ายในไหนเราเบื่อในสังขารร่างกายที่เราเกิดมาทนทุกข์ ยากลำบากในการกินในการอยู่นี่ สัพเพสังขารานิจาติยันดาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อัฏฐนิพินดาติดุเคเอสัมมโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด สัพเพสังขาราดุขาติยันดาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ไม่ว่าสังขารเราสังขารท่านทั้งหลายสังขารโลก มันก็เป็นทุกข์เนี่ยที่ทนได้ยาก ร้อนมากก็ทุกข์มาก ไม่ หนาวมากก็ทุกข์มาก หนาวร้อนมันก็อยู่ในโลกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลำบาก เดี๋ยวก็ทนทุกข์อย่างนี้ เนี่ยนะพระพุทธเจ้าให้เราเห็นกองทุกข์ ทุกข์ในสังขารในร่างกาย ให้เราเบื่อเราหน่ายในกองทุกข์ในขันธ์ห้า ในความยึดมั่นปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าท่านเลยให้เราพิจารณาในสังขารร่างกาย ถ้าเรามีปัญญาอย่างรู้อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็จะเบื่อ จะหน่ายเกิดคลายกำหนัด ความยึดมั่นถือมั่นใน ผัสสะในอารมณ์ภายนอก เราก็ไม่ติดในภายนอก เราก็ติดไม่ติดภายใน แค่ดูแลรักษาให้กำหนดรู้ว่ากองทุกข์มันเป็นอย่างนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่คนเรามันไม่มีอะไรแล้วจะอยู่ยั่งยืนถาวร เกิดเท่าไหนตายเท่านั้น จะเกิดเป็นคนต่างศาสนาก็ตาม เกิดเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนายูดาย ศาสนาพราหมณ์ก็ตาม เกิดมาเพื่อจะ มา สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมี แม้แต่ศาสนาอื่นเขาก็บอกให้ไปเกิดเป็นมนุษย์สมบัติก็ได้ สวรรค์สมบัติก็ได้พรหมสมบัติก็ได้ ไม่ว่าศาสนาพราหมณ์ศาสนาคริสต์ ยูดายศาสนาอิสลามเขาก็ทำให้เกิดใน ในเป็นพรหมโลกได้ แต่ไม่สามารถจะออกให้ออกโลกนอกโลกได้เข้าสู่นิพพานไม่ได้เพราะไม่มีอริยสัจสี่เหมือนปริพาชก ที่มาถามพระพุทธเจ้า ที่มาขอบวชกับพระพุทธเจ้านะเพราะว่าอดีตชาติท่านเคยเป็นญาติของพระโกฏัญญะ พระภิกษุที่ได้บรรลุธรรมเป็นเป็นอรหันต์องค์แรกเป็นโสดาบันองค์แรกนะพระโกฏัญญะเนี่ยที่ท่านเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นในบุญกุศลตั้งมั่นในคุณงามความดีเมื่อสมัยหนึ่งท่านเกิดเป็นชาวนา ท่านมีน้องของท่านก็ชวนน้องชายมาทำให้ทานมาสมาทานศีลมาให้ทานต่อพระสัตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์น้องชายของท่านก็ไม่ทำ กว่าจะทำได้ก็เกือบสิ้นปีสิ้นอะไรไปในสุดน้องชายท่านก็ได้ทำ ทำบุญให้ถวายทานพุทธเจ้า เลยท่านเกิดเป็นสุภัททะ ตอนที่พุทธเจ้าจะนิพพาน จะนิพพานเกือบไม่ได้ทันพระพุทธเจ้าแล้วแต่ท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์องค์สุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานปริพาชก องค์สุดท้ายให้พระอานนท์บวชเป็นอุปัชฌาย์ให้ ในที่สุดก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ สุภัททะเนี่ย สุภัททะปริพาชกทั้งหลาย ปริพาชกที่ว่าถือศาสนาอื่นมาก่อนพอถือศาสนาอื่นมาก่อนก็มานับถือศาสนาพุทธได้ฟังพระพุทธเจ้าเทศโปรดว่า ในศาสนาอื่นเขาจะมี นิพพานหรือเปล่ามีความหลุดพ้นหรือเปล่า พุทธเจ้าก็บอกว่า ธรรมวินัย ในศาสนาใดมีพระ พระธรรมพระวินัยมีอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดศาสนาเป็นศาสนาแห่งความหลุดพ้นได้ แต่ถ้าไม่มีมรรคมีองค์แปดไม่มีอริยสัจสี่ไม่มีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด ประการย่อมไม่เข้าถึงความเป็นเข้าสู่พระนิพพานย่อมไม่มีฉันใดก็ฉะนั้นแต่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ได้หรือว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการได้ก็เป็นศาสนาแห่งการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ นั่นนะเขาเขาถามตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วสมัยพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานนะมากราบเรียนถามพระพุทธเจ้า ว่าศาสนาอื่นมีนิพพานไหม มีได้มีแค่เป็นพรหมสมบัติสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัตินั่นนั่น อบายภูมิทั้งทั้งหลาย นะศาสนาพุทธมีเพียบพร้อมทุกอย่างมีทั้ง ทั้งโลกียทรัพย์โลกุตตรทรัพย์โลกียทรัพย์ถึงแม้แต่พระสารีบุตรท่านก็เกิด ใน เป็นลูกเศรษฐีท่านก็เป็นผู้ที่ดึงญาติพี่น้องมาบวชหมด พอตอนหลังมาท่านก็ไปศรัทธาปริพาชกสัญชัยปริพาชก ในสุดก็ได้มาฟังพระอัชชิเทศ เทศโปรดตอนที่ท่านบิณฑบาต พระอัชชิว่า เทศธรรมให้ท่านจนได้บรรลุเป็นโสดาบัน เพราะว่าธรรมเกิดเพราะเหตุ เทศแค่นี้แหละ พระสารีบุตรท่านก็ได้ บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน เราขอไปบวชกับพระพุทธเจ้า ก็ชวนพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปด้วย สัญชัยปริพาชกก็ถามว่าคนโง่กับคนฉลาดในโลกนี้อันไหนมากกว่ากัน พระสารีบุตรว่าคนฉลาดมีน้อยแค่หยิบมือเดียว แต่คนโง่มีมากมายขนาดไหน สัญชัยปริพาชกมีทิฏฐิมีมานะ ก็บอกกับ สารีบุตรว่าเราจะคอยสั่งสอนแต่คนโง่ๆเนี่ยนะ คนที่ฉลาดอย่างเธอควรไปหาพุทธเจ้าเถอะ เราไม่ไป เราจะคอยสั่งสอนแต่คนโง่ๆที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เธอเป็นคนฉลาดจงไปหาพระพุทธเจ้าเถิด เลยบอกให้สาวกอัครสาวกทั้งสองไปหาพุทธเจ้า จนได้เป็นอัครสาวกนั้น บุญบารมีที่ท่านได้สร้างมาเต็ม พร้อมเต็มภูมิที่จะเป็นอัครสาวก ในขั้นต้นท่านก็ยังหลงอยู่ หลงในการเกิดในความเชื่อในศาสนาลัทธิอื่นเนี่ยนะ ฉะนั้นมนุษย์คนเรามันก็มีทั้งคนหลง ทั้งคนไม่หลง แต่ถ้าคนหลงไปเราก็ไม่ว่าให้กัน เราก็อยู่ของเรา เราต้องเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ เชื่อในคำสั่งสอนพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าสอนให้การปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรมันจะเข้าสู่มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง โสดามรรคละสักยทิฏฐิได้สามข้อ สักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาไม่ลังเลสงสัย ศีลตปมาสไม่ลูบคำศีล เพื่อไปเกิดแค่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ แต่ปรารถนารักษาศีลเพื่อไปพระนิพพานสมบัติ อันนี้เป็นภูมิธรรมของพระโสดาบัน ที่ท่านละสักยทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลตปมาสได้ ละสามข้อก็เป็นโสดาบันปฏิผล แต่ธรรมะคือว่าทางเดินอยู่ เดินไปสู่ผลนั่นเอง ถ้าละราคะได้ครึ่งหนึ่ง ปฏิฆะได้ครึ่งหนึ่ง ก็เป็นสกทาคามี เกิดไม่เกินสามชาติ ถ้าเป็นอนาคามี เกิดแค่ชาติเดียว ละ ราคะได้ขาด ปฏิฆะได้ขาดแล้วเนี่ย ละได้ ห้าอย่าง สัญโยคเบื้องกลางได้ ก็เป็นอนาคามี ผู้ไม่กลับเกิดมาเป็น มนุษย์อีก ถึงก็เกิดเป็นมนุษย์แค่ชาติเดียว แต่ส่วนมากอยู่ชั้นสุทธวาส ชั้นพรหม พรหมโลกก็ไปสู่ ความเป็น อรหันต์ในอนาคตข้างหน้าเกิดไม่เกินเจ็ดชาติ ไม่เกินหนึ่งชาติท่านก็ไปบรรลุธรรม นั่นนะพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกให้เราเรียนรู้ศึกษา ประพฤติปฏิบัติมรรคสี่ผลสี่มรรคมีองค์แปด มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งโสดามรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหันตมรรคเนี่ย โสดาผลสกทามิคาผล อนาคามีผลอรหันตผลผลที่ว่าคือได้แล้วเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้เรียนรู้ศึกษาเรื่องกายเรื่องวาจาเรื่องจิตใจของเราการสร้างบุญกุศลสร้างบารมีเราต้องหมั่นพยายามทำไปเรื่อยเรียนรู้ศึกษาพระธรรมพระวินัยด้วยการประพฤติปฏิบัติทางกาย กายกรรมสามเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจีกรรมสี่ไม่พูดหยาบไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้ออันนี้คือว่าวจีสี่ มโนกรรมสามไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นไม่เห็นผิดตามครรลองของธรรม เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อไม่ เชื่อในกฎแห่งกรรมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง มโนกรรมสาม ในพุทธเจ้าท่านสอนให้เราประพฤติบัติกายวาจาใจของเราให้อยู่ในความตั้งมั่น ในบุญในกุศลในบารมีเพราะพุทธเจ้าท่านถึงว่าตรัสรู้มาตั้งหลายหลายล้านองค์เป็นหลายหมื่นล้านองค์แล้ว แต่เราไม่ไปไหนต้องพิจารณาต้องประพฤติบัติให้เหมาะควรเพราะการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีต้องอยู่ที่ กายที่วาจาที่ใจนะเราไม่ปล่อยวันเวลาผ่านไปเปล่าๆมันพิจารณามันภาวนาพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าคนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร คนจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญา ถ้าเรามีปัญญาเราก็สามารถทำจิตใจให้เราบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาทางใจได้ เพราะศีลมันอยู่ที่ กายวาจาใจของเราเนี่ยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม เพราะว่าศีลมันศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อของภิกษุณีก็อยู่ที่ การประพฤติที่จิตให้จิตใจเราบริสุทธิ์เนี่ย จิต จิตใจบริสุทธิ์แล้วมันก็ใกล้พระนิพพานแล้วพุทธเจ้าท่านถึงตรัสไว้ กายเจตสิกจิตนิพพานนั่น กายมันก็เรื่องของกายของเราเนี่ยกายพิจารณาถ้าจะติดก็ติดในกายจะหลงก็หลงอยู่ในกาย อย่ายึดมั่นก็ยึดมั่นในกาย ฉะนั้นถ้ายึดมั่นกายมันก็ยึดเวทนามันก็ยึดสัญญามันยึดสังขารยึดวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ยกาย ในกาย เจตสิกคือว่าเรื่องนามธรรม เรื่องนามธรรมล้วนๆนี่เรียกเจตสิก นามธรรมนามธรรมล้วนทำให้ยึดในเจตสิก เรื่องเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณเจตสิก อันนี้มันเกี่ยวกับอภิธรรมโดยตรงเลย อภิธรรมในการที่ทำให้ย้อมจิตให้ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เราก็เห็นจิตนะ จิตมันแส่สายจิตนั้นฟุ้งซ่าน จิตรำคาญ จิตสงบ จิต สงบจิตวุ่นวาย มันก็อยู่ที่นี้นะ อยู่ที่จิต เพราะเจตสิกกับจิตมันก็ใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันเลย กายมันก็เกี่ยวเนื่องกับเจตสิก เจตสิกก็เกี่ยวเนื่องกับจิต ถ้าจิตมันเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียว เป็นเอกคตา เป็น จิตเป็นหนึ่งอย่างเดียว มันก็เข้าสู่ความอุเบกขาธรรมได้ เข้าสู่พระนิพพาน นี่นะ ถ้าจิตบริสุทธิ์จิตใจเข้าสู่ มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิแล้ว มันก็เข้าสู่ใกล้พระนิพพานนะ ฉะนั้นพุทธเจ้าถึงตรัสบอกสี่อย่างด้วยกัน ไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่นย่อมา กายเจตสิกจิตนิพพานนะ นิพพานคือว่าความหลุดพ้น ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องเกิดมาห้ำหัน ไม่ต้องเกิดมาวุ่นวายกับใคร แค่ชำระชำลอก จิตใจให้ออกจากกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด พุทธเจ้าถึงตรัสบอกอเนกาสั่งซาลังอัต สันทาวิสั่งอธิมิสั่ง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ คหการังคาเวสันโตดุขาชติปุนักปุนัง แสวงหาซึ่งนายช่างปลูกเดือน คือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ลำไพ คหการังคเวสันโตดุขาชติปุนัง บัดนี้เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป ท่านรื้อเรือนรื้อบ้านรื้อช่องจนหมดจนตัณหาจนไม่เหลือนะ เพราะตัณหาทำให้เราเกิดกิเลสนะ กิเลสสิบหกอย่าง อภิสมาโลโภ ความโลภ เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซ ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโซ ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตนีเหนียวแน่นกีดกัน ทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล ซาเทยัง ความโอ้อวดยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึง เมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ มโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อิติมโน ความลบหลู่ดูถูกผู้อื่น มะโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรม ที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิดเนี่ย ส่วนมากมันจะหลงในร่างกายของเรานี่ คนทั่วไปปุถุชนคนธรรมดา คนทั่วไปมันจะหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมที่ป่วยไข้ก็เอาเกสาโลมานาขาทันตาตาโจ มาหลอกลวงกันเนี่ยนะ หลอกลวงให้มันคนยึดติดใน ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยย้อนไปย้อนมาเนี่ย ถ้าคนเหมาหลงในร่างกายมันก็จะหลงในอยู่ในนี้ไปไหนไม่ได้พุทธเจ้าให้เรามองเห็นเป็นแต่สักว่าธาตุตามธรรมชาติเป็นเพราะดินน้ำลมไฟมันซึมซาบไปมันทำให้เราติดใน ผมขนและฟันหนังเนี่ย คนที่มันจะหลอกได้ก็หลอกในลมผมขนและฟันหนังเนี่ยหลอกให้คนติดหลอกให้คน เพ้อฝันในสิ่งที่เป็นของ โลกของสิ่งที่ปฏิกูลเน่าเปื่อยผมเส้นเดียวเวลาถูกอาหารมันก็ไม่น่ากินน่าทาน ฉะนั้นเราพยายามเห็นว่าเกศาเป็นของที่ไม่สะอาดเป็นของที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นของที่สกปรกเป็นของน่าเบื่อหน่ายเป็นของที่ ปฏิกูลมีสีมีกลิ่นเป็นต้นพุทธเจ้าถึงสอนให้เรา กรรมฐานห้านี่หนาพุทธองค์ท่วนท่วนทุกองค์ทรงชี้แผ่ผายเป็นมูลขันเกล้าเป็นคล้าวบรรยายให้เราทั้งหลายน้อมนำจำเริญผมขนนี้แน่น หมายมั่นว่าดี ดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลายเล็บฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยื้องเยิ้มพลายเหมือนผายสีสีหนังอีกห่อหุ้ม อบอุ่มกายีว่างามเลิศที่มีทั่วกายาผมขนชี้ไข มีในกายาเห็นได้ด้วยตาทั้งหนังและฟันให้นั่งพินิจน้อมพิจอย่าผันที่เราสำคัญหมายมั่นเป็นตนหมายว่าดีงามแลสามตัวตนใช่คนใช่ท่านเป็นสักแต่ว่าธาตุธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นพุทธเจ้าให้อนุโลมปฏิโลมอนุโลมพิจารณาขึ้นไปย้อนไปย้อนมาพิจารณาเวลาเรานั่งสมาธิเวลาเราเจริญกรรมฐานแล้วก็กรรมฐานห้าเนี่ยพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังไม่ให้ยึดติดในสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นธาตุดินน้ำลมไฟให้เบื่อให้หน่ายเพื่อจะคลายความกำหนัดความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ฉะนั้นเราพยายามเห็นโทษเห็นภัย ในสิ่งที่ เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดมีสีมีกลิ่นเป็นต้น แต่คนเขาคนที่มันหลงก็หลงอยู่งั้นติดในสีในกลิ่นในความความสกปรกโสโครกในเนื้อหนังมังสาทั้งหลาย ฉะนั้นพุทธเจ้าให้เราเห็น ศีลธรรมกรรมฐานศีลเราต้องถือมั่นคงธรรมต้องพิจารณาไปประจำกรรมฐานพิจารณาให้แจ่มแจ้งเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟฉะนั้นเราจะไม่ได้ติดในสิ่งที่โลกเขาติด เราจะไม่หลงในโลกที่เขาหลง เราจะเป็นผู้ที่เห็นโลกเห็นภัยเป็นของศูนย์เปล่าของ น่าเบื่อหน่ายเพื่อจะคลายกำหนัดความยึดมั่นถือมั่น มองเป็นภาระเป็นสิ่งที่ น่าเบื่อน่าหน่ายเราก็จะไม่ยึดมั่นเราก็คลาย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็ไม่ยึดถือมั่นในขันธ์ห้า อายตนะหก อายตนะหก โลกภายนอกหกเนี่ยตารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทั้งหลาย เราจะไม่ยึดติด เราก็จะเห็นโทษ เห็นภัยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันย้อมใจให้เราหลงเนี่ย พุทธเจ้า ถ้าเราให้พิจารณาศีลธรรม กรรมฐาน พิจารณากรรมฐานคือว่าพิจารณาจิตใจของเรานี่มีความตั้งมั่นขนาดไหน มีความยึดมั่นถือมั่น มีความคลายกำหนัด หรือว่ามีความยึดมั่น ถ้ายึดมั่นพยายามคลายออกคลายออกเหมือนขันน็อตเนี่ย ไม่มัดแน่นไปเรื่อย มันก็คลายไปเรื่อย ฉะนั้นขอโมทนากับทุกท่านเนาะที่เรามารวบรวมกัน ฟังธรรมะรวบรวมกันพิจารณากรรมฐานพิจารณาศีลสมาธิปัญญาพิจารณาธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าให้เจริญด้วยวันอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ